ฟังก์ชันการใช้งานของจักรเย็บผ้า หกสามเก้า เอ็กซ์ ที จะมีลายทั้งหมด สิบเอ็ด ลายรวมรังกระดุมอัตโนมัติ สี่ ขั้นตอน นี้จะเป็นปุ่มปรับเลือกลาย นี้จะเป็นปุ่มย้ำถอยหลัง นี้เป็นปุ่มปรับความตึงหย่อนของเส้นด้าย นี้จะเป็นคันกระตุกด้าย จานหนีบ นี้ปุ่มกอกระสวย นี้จะเป็นปุ่มล็อกเข็มสำหรับกอกระสวย เป็นที่แกนตั้งหลอดด้าย เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อหมดปัญหาด้ายพันกัน ด้านล่างจะมีตัวระบายความร้อน มีสวิตช์เปิดปิด on off ตรงนี้เสียบปลั๊ก ดีไซน์ข้างบนจะเป็นหูหิ้วไว้สำหรับหิ้ว ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นดีไซน์ฐานลอย ถอดกล่องอุปกรณ์ออก ไว้สำหรับสอดแขนเสื้อขากางเกงที่เป็นรูปทรงกระบอก เปิดตรงนี้จะเป็นกระสวยกระโหลกด้านล่าง เป็นระบบกระสวยตั้งนะคะ อุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมากับตัวเครื่องรุ่น หกสามเก้า เอ็กซ์ ที และ เอ็กซ์ เอฟ ตีนผีเหล็ก ตีนผีติดซิป ตีนผีถักรังกระดุม เข็มออร์แกน number สิบสี่ สามเล่ม มีดเลาะ แผ่นรองสักหลาด กะโหลก กระสวยสามลูก foot control ผ้าคลุมจักร และคู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกัน เรามาดูวิธีการใช้งานจักรเย็บผ้ารุ่น หกสามเก้า เอ็กซ์ เอฟ และ เอ็กซ์ ที ดันแกนตั้งหลอดด้ายออกมานะคะ แล้วก็ใส่ด้ายเข้าไปในจานนี้ ไปได้เข้าตรงกลางไส้กระสวย แล้ววางตรงแกนกอผลักไปด้านขวามือ ดึงปุ่มล็อก เหยียบมอเตอร์ เต็มเสร็จแล้วหยุดนะคะ แล้วผลักมาด้านซ้ายมือ ดึงไส้กระสวยออก แล้วกดล็อกลงปกติ การใส่กระสวยถอดกล่องอุปกรณ์ออกมาด้านซ้ายมือ แล้วเปิดนี้จับปีกกระโหลก เวลาใส่ด้านปลายด้ายอยู่ด้านขวา ตามเข็มนาฬิกาวางตรงนี้นะคะ อันตรงนี้ให้ลงร่อง ให้ลงเกี้ยว แล้วปิดฝาใส่ของอุปกรณ์ ที่การร้อยด้ายบนใส่เส้นด้ายตามลูกศร โค้งขึ้น โค้งเข้าคันกระตุกด้าย ใส่ตะขอด้านข้าง ส่วนเข็มจากข้างหน้าไปข้างหลัง ดึงปลายด้ายออก วิธีการคล้องด้ายล่าง หมุนวงล้อจักรเข้าหาตัวเรา กระตุกด้ายล่างขึ้นมา ดึงขึ้นนะ มีสองเส้นคู่กันไว้ใต้ตีนพับผ้า พร้อมเย็บค่ะ วิธีการเลือกลาย หมุนแกนปุ่มปรับเลือกลายให้ตรงกับลูกศร กดล็อกไป เวลาเลือกลายแนะนำให้หมุนวงล้อจักรเข้าหาตัวเราให้เข็มลอยสูงสุดแล้วเลือกลาย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เข็มงอหรือหักได้ เส้นตรงจะมีปรับให้ระดับสาม A B C มีลายซิกแซกกันขอบริมผ้าลุ่ย D E F ใหญ่สุด เวลาเย็บลายซิกแซกนะคะ ให้ผ้าตรงกับ เช่นนี้นะคะ ให้ผ้าอยู่ระหว่างกึ่งกลางของร่องตีนผีค่ะ แล้วส่งผ้าให้ตรง สามารถกันขอบริมผ้าลุ่ยได้ แกนจักรโค้งได้ ลายนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนตีนผียกตีนผีขึ้นนะคะ กดคลิปออนข้างหลังเข้าหาตัวเรา ตีนผีจะหลุดออก เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนตีนผีถักรังกระดุม ตีนผีถักรังกระดุมจะเป็นสีขาวยาวๆ จะมีสเกล แล้วให้แกนตรงนี้ตรงกับเขี้ยว เสร็จแล้ววางตีนผีลงค่ะ กดด้านหลังเข้ามานิดหน่อย ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนเลือกลายรังกระดุมจะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นหนึ่ง ปักเข็มลงนะคะ เหยียบมอเตอร์นะคะ ถึงความยาวที่เราต้องการนะคะ แต่ละเส้นห่างกัน ศูนย์จุดห้า เซนจะมีสเกลวัด แล้วหมุนเข็มให้ลอย ปักไปที่ step สอง step สองจะปิดท้ายรังกระดุมย้ำสักสองฝีเข็ม แล้วปักที่สาม จะถอยหลังขึ้นข้างบนค่ะ ถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วหมุนเข็มให้ลอย ปักไปที่ step สี่ ปิดท้ายรังกระดุมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการเปลี่ยนใช้ตีนผีติดซิปจะมีเขี้ยวสองด้าน ใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา กดคลิปออนนะคะ วางเขี้ยวให้ตรงกับแกน ลักษณะเช่นนี้ เวลาใช้ให้ใช้ลายเส้นตรงนะคะ ใช้ประมาณ A B C ได้หมด ให้ตีนผีตรงกับขอบผ้านะคะ สักประมาณกึ่งกลาง ปักเข็มลง ยกตีนผีขึ้น แล้วลูดหัวซิปออก เพื่อเป็นการไม่ให้ติดหัวซิปนะคะ จะเย็บได้ง่ายขึ้น